ไปออกอยู่สองที่แต่ที่นี่เป็นที่ที่สามครับผม ก็ถือว่า ไม่ต้องมีคนค้ำออกง่ายครับผม
ในสวนถั่วจ้า
ปลูก
สวน
ปลูกหลายอย่าง
สวนแตงอยู่อีกต่างหากฝั่งโน้น
สวัสดีครับผมนพรัตน์อาสมครับ เป็นชาวสวนครับผมปลูกถั่วครับรู้สึกดีใจมากครับที่ได้รถ ไว้ทำงานครับบริการดีครับผม เซลล์น่ารักทุกคนครับผม ไปออกอยู่สองที่แต่ที่นี่เป็นที่ที่สามครับผม ก็ถือว่า ไม่ต้องมีคนค้ำออกง่ายครับผม ใครที่ทำงานเป็นชาวสวนครับอยากได้รถก็แนะนำไอ้เต็นท์สมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับสาขาแรกอยู่อรัญครับสาขาสองอยู่ ชลบุรีครับผมพานทอง บริการส่งถึงที่ด้วยครับผมขอแนะนำให้ไปที่ร้านสมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับผมรถมือสอง
สภาพดีเยี่ยม
สภาพดีเยี่ยมครับผม
บริการส่งถึงที่รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด
จ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ